ตอนนี้ผมหลบแดดอยู่นะครับ จะออกไปถ่ายก็ไม่ไหวมัน พุ่งใส่หน้าเลย นี่นะครับ ผมอยู่ด้านหลังจอ หลบแดดอยู่ มันร้อน เดี๋ยว เอาเรื่อง เดี๋ยวพามาดูนะครับ พามาดูหนัง ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามีกี่จอ พอดีผมกลับจาก เพชรบุรีนะครับ ก็เลยแวะมาถ่าย หนัง ของทีมงานโพเจริญนะครับ ดู ทีมงานโพเจริญ อยู่ที่วัดตาลเรียงนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดตาลเรียง ราชบุรี เดี๋ยวขอหลบแดดกัน นะดูนะครับ ทีมงานโพเจริญภาพยนตร์ ใช้ลำโพงดอก 21 นิ้วนะครับ ไว้ 5 ตู้ก็นับเอง ฝั่งละ 6 ฝั่งละ 6 ดอกนะครับ แล้วก็อีกจอนู่นนะครับ อ่านว่าก้าอินเตอร์มัน พี่สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
ครับ
จาก PD PLUS ครับ ขอถ่ายทำหน่อยนะครับ
เอาได้ครับ
มันมีกี่จอครับวันนี้
วันนี้เหลือกี่จอ ข้างในอยู่วะ
อ๋อ ข้างในก็มีใช่ไหมฮะ
3 จอ
3 จอ
ครับ
อันนี้ก้าอินเตอร์ ชื่อคนไหนเนี่ยก้าอินเตอร์ครับ
ยังไม่มาเลยครับ
เขาอยู่บ้านครับ
อ๋อ
ต้องมาใกล้ๆแดดร่มครับ
ครับ
นี่เป็นลงข้าวใช่ไหมหรือว่าอะไร
มาตั้งไว้เมื่อคืน
รายการ
รายการอะไรอ่ะ
หนังกลางแปลง
เดี๋ยวจะเข้าไปดูชื่อหนังชื่อว่าอะไร
ช่อง PD PLUS YouTube เข้า YouTube ช่อง PD PLUS
พีดีพัทยูทูบ
ลองเปิดเข้าไปดู
นะขอนี่เชื่อมน่าจะเชื่อม เจ็ด
อันนี้เป็นฮอนนะครับของ SA นะครับ 750
อะไร
ตัวนี้มันปากกี่นิ้วอะครับ
อันนี้24ครับ
24 นิ้ว
เมื่อวานลืมเอาขาแล้ว โน่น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  บนเหล็กนั่นเลย
ของพี่ใช้ลำโพงกี่นิ้วครับตัวนี้
เอ๊18ครับ
18 ข้างละ 6
ข้างเรา
ของอะไรเอ่ย ใช้ของอะไรอะครับ
ลำโพงมันมีละห้ามมีคานิ
อ๋อ คาเนะกับละห่ำ
ครับ
ผสมกัน ก็จะมีของคาเนะนะครับ แล้วก็ของละห่ำนะครับ
นี่จะอยู่ชุดบน
ยังไงนะครับ
ของคานิจะอยู่ชุดบน ข้างล่างจะเป็นละครับ
อ๋อครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะมี2ยี่ห้อนะครับ แต่ผม <laughs> อันนี้ของละห่ำนะครับท่านผู้ชม
นัดล้างตายวะเนี่ย
ในนี้ก็มีอยู่2จอนะครับ มีโพเจริญแล้วก็ก้าอินเตอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกจอนะครับ อยู่ในวัด เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ หลังวัดนะครับ หลังวัดยังมีอีกจอหนึ่ง มีอยู่3จอ เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หลังวัดนี่นะครับ เป็นจอของ ส.สมชายภาพยนตร์นะครับ พอดีแวะมานะครับ แถวราชบุรีก็เลย มาเก็บบรรยากาศมาเก็บจอแต่ละจอนะครับ ให้ FC ได้ชมกัน เป็นจอกระดกนะครับ ผมพาเดินวน รอบๆจอนะครับ พามาดู โครงจอแบบกระดกนะครับ จะมีอยู่5เสา มาไม่ทันนะครับ ตอนที่เขาดึงจอขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะใช้กิฟนะครับ เห็นกิฟเยอะนะครับแถวนี้ เป็นดอกกิฟ ตู้ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอากำลังสวยกำลังดีนะครับ ข้างในน่าจะมีอยู่2ดอกนะครับ เป็นแอคคอร์ด เป็นดอกแอคคอร์ดนะครับ รุ่นเก่าละ ถ้าเป็นดอกแอคคอร์ดนี้น่าจะใช้ของประดิษฐ์เจริญเนาะ ดูจอของสอสมชายภาพยนตร์ น่าจะเป็นจอรุ่นเก่าแล้วนะครับ ดูการใช้งาน เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งครับ จะเป็นดอกของอะไร ชัวร์ แอคคอร์ดนะครับ เป็น2ดอก น่าจะเป็นแอคคอร์ดทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ฮอนก็จะเป็นของนาโนวา ปากเป็นของนาโนวานะครับ ส่วนดอกด้านหลังก็จะเป็นของ เดี๋ยวผมอ่าน ไอบ้านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไอบ้า 150 วัตต์ ก็พามา ดูแล้วนะครับ ในวัด เราอยู่ที่วัดตาลเรียงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ พอดีผม แวะมานะครับ ผ่านมาเห็นหนังนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ตอนลองเครื่องนะครับ หรือฉายนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ พอดีเพิ่งกลับจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ไป ตามดูทีมงานของหลวงตาภาพยนตร์นะครับ จอ 38 เมตรนะครับ ก็เดินทางกลับนะครับ พอดีราชบุรีก็เป็นทางผ่าน ผมก็เลยแวะเอาบรรยากาศ ที่วัดตาลเรียงมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ เครื่องเสียงหรือเครื่องฉายนะครับ ยัง เอาผ้าคลุมอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โรงเรียนอีกรอบหนึ่งไปเก็บบรรยากาศแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ วันนี้คงไม่ได้อยู่รอฟังเสียงนะครับ เรียบร้อยนะครับ 4 ชั้น 4 กล่องนะครับ เสียงแหลม 4 กล่องนะครับ เสียงกลางก็ 2 ปาก Power นี่ใช้ของอะไรกันบ้างครับ
โอ้โหหลายยี่ห้อครับ
เห็นว่ามีหลายยี่ห้อนะครับ
ข้างกลาง ข้างในปากวะเนี่ย ไหนปากวะ เปิดดูก่อน ข้างในหลัง กลางนะ
สูงดิยกสูง
ชูสูงสูง
ดู power นะครับ ใช้ของอะไรบ้าง
อ้าวหาเบอร์ก็ว่ามีแล้วเต็นท์
สุรเดช
แค่นี้ยังทุบยังไม่หมดอยู่เลย
สุรเดชซาว แล้วก็ UN นะครับ ช่างอันนะฮะ
อีกงานตัวนี้
UN ช่างอัน แล้วก็
ถึงจะได้ตอนนี้เขาไม่คารนา
UN นะครับ นี่นะครับ
ป้ามาเลย
UN Power แล้วก็เครื่องปรุงก็จะเป็นของสุรเดช เมื่อกี้เดินเก็บบรรยากาศครับทั้ง3จอนะครับไม่ว่าจะเป็นโพเจริญนะครับ แล้วก็ก้าอินเตอร์ แล้วก็ด้านในครับ ด้านในวัด ก็จะเป็นสอสมชายอินเตอร์นะครับ หรือสอสมชายภาพยนตร์นะครับ ผมก็ได้เก็บบรรยากาศทั้งชุดเครื่องเสียง ให้ FC ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ